ฝาในงานมันเด็ดมากเลยอ่ะ
ว่าไง ใช่คือในงานปีนี้นะบูธมันเยอะมากๆซึ่งเราไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนเลยอะ
อ่าฮะ ใช่
ทำไมอะ
เอ้านั่นใครอ่ะเขามาทำอะไรกัน
นั่นก็ นั่นก็ท่านผู้ชมของเราไงทำเป็นลืมไปได้ทักทายก่อนเร็ว
เอ้าเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมฟางแผนการเรียนวิปริยุครับ
ฉันฟ้านะคะแผนการเรียนภาษาจีนค่ะ
วันนี้พี่ฟ้าเรามีอะไรมาคุยกันต่อเมื่อกี้ยังพูดไม่จบเลยครับ
อ่า เมื่อกี้ท่านผู้ชมคงได้ยินแว่วๆแล้วล่ะค่ะว่าเราพูดถึงเรื่องอะไรกันเราพูดถึงงาน
ครับ ครับผม
Open House Triam Udom Suksa ในปีนี้นั่นเองซึ่งเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ
ครับ โอ้โห ตื่นเต้นมากเลยตอนนี้
ตื่นเต้นที่จะไปงานใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวพาท่านผู้ชมที่อยู่ตรงบริเวณกล้องแล้วก็ทางบ้านนะครับผม
ค่ะ
ดูใช่ดูบรรยากาศ
พาเข้าไปดูบรรยากาศภายในดีกว่า
ตามเข้ามาเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
มากันเลย
มากเลยอ่ะ วิอะไรอ่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
เป็นอะไร
รู้สึกคนสองคนนั้นมากเลยอ่ะ
สองคนนั้นใช่ไหม
นี่ก่อนนี่ก่อน
เหมือนใครสักคนเลยอ่ะเดี๋ยวนะหรือว่า
ใครอ่ะ
เออพ่อกับสา อัสา เฮ้ย เป็นไงคะเนี่ย
อะไรอ่ะ
นี่เราพาท่านผู้ชมทางบ้านนะ
เหนื่อยมาก
นี
มาชมบรรยากาศของในเตรียมมือของเรา
่
Open House ของเราปีนี้
แนะนำตัว
สนุกมาก
โอเค
เชิญครับ
โอเค
สวัสดีค่ะ ชื่อสานะคะ จากแผนการเรียนภาษาเยอรมันค่ะ
ครับสวัสดีครับผมท็อปนะครับจากภาษาคณิตครับผม
อุ้ยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอ่ะ
โอ้ แผนการเรียนวิทย์คณิต
โอ้โห
มันมากๆเลยท่านผู้ชม
มันมาก จะบอกว่ากิจกรรมเขาดีมากๆจริงๆ
ออกไป อ่าฮะ
เนี่ยวิทย์คุณใช่ปะ
อ่า
มีทำซี
อ่ะ
พี อาร์
อ่า
หุย
วิทย์ประยุกต์มีต่อหุ่น
ค่ะ
คุณโยน
ยนต์
อุ้ย
ยอด วิทย์ฝรั่งเศสมีสอยดาวจ้า
สนุกมากคุณผมบอกไว้เลยงานนี้พลาดไม่ได้จริงๆ
จริงอ่า
อย่าพลาด
ถ้าอย่างนั้น
อย่าพลาดครับ
เราไปสนุกกันต่อเลยค่ะ
มาเลยครับ
เอาเฮปเอาเฮป้
เย
เอาเฮปเฮป
ค่ะ ตอนนี้นะคะ สากับท็อปก็อยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา ซึ่งเป็นนักเรียนจากสายวิทย์คณิตโรงเรียน Triam Udom Suksa รุ่นที่ เจ็ดสิบเก้า ค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนโมครับ เป็นนักเรียน Triam Udom Suksa รุ่นที่ เจ็ดสิบเก้า ครับ
ก็อยากถามพี่นโมว่าบรรยากาศการเรียนการสอนภายในสายวิทย์เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับพี่นโม
ก็ สายวิทย์คณิตเป็นเอ่อการเรียนในสายวิทย์คณิตก็ ค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควรครับ ทั้งด้านฟิสิกส์เคมีชีวะ หรือว่าเลขคณิตศาสตร์ก็ตามแบบก็ถือว่าเรียนหนักทั้งหมดครับ แต่ว่าก็ถ้าตั้งใจเรียนหรือว่ามีแบบความตั้งใจหรือว่าขยันอะไรเงี้ยก็จะเอาตัวรอดใน Triam Udom ได้ครับ
อ่าก็เรียกได้ว่าเป็นคำพูดจากพี่วิทย์คุณวิทย์นะครับผม
ใช่แล้วล่ะค่ะ น้องๆที่กำลังตัดสินใจอยากจะเข้าสายวิทย์โรงเรียน Triam Udom Suksa นะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีการแข่งขันกัน เพราะว่าเพื่อนๆก็รักกันดีทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่นโมมากนะคะ บ๊ายบาย
เออเมื่อกี้ ไปวุฒิสายวิทย์มาสนุกมากเลยเนาะ
ใช่
เฮ้ยแกตรงนั้นดิมันมีอะไรอ่ะมันดูคึกคักมากเลยอ่ะแก
อุ้ย
อุ้ย
ใช่ตรงนู้นก็คึกคักเหมือนกัน
นี่ เดี๋ยวบอกให้ว่าคืออะไร
นั่นอะ
อะไรหรอ
มันคือปูนสายสิญจน์ของโรงเรียน
คืออะไร
อ๋อ
นี่ได้ยินมาว่าสายสิญจน์โรงเรียนเตรียมอุดมของเราเนี่ยนะคะแซ่
อ๋อ
แซ่บมาก
บมากๆเลย
ใช่ครับผม
ถ้าอยากรู้ว่าจะแซ่บขนาดไหนงั้นเราไปดูกันเล
ไปดูกันเลย
ย
ค่ะตอนนี้นะคะ สารและฟ้านะคะก็อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษค่ะ ซึ่งเป็นนักเรียนโรงเรียน Triam Udom Suksa ของเรา เราไปสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะว่าเขาเป็นใคร สวัสดีค่ะ อยากให้แนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมรู้จักกันว่าชื่ออะไรแผนการเรียนอะไรค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสรันพรดีมากนะคะ แผนการเรียนภาษาจีนค่ะ
แล้วคิดยังไงกับสายศิลป์ของโรงเรียน Triam Udom Suksa คะบรรยากาศการเรียนเป็นยังไงบ้าง
ก็ คนอาจจะมองว่าสายศิลป์เราแบบไม่เรียนไม่อะไรเนาะแต่ว่าการเรียนสายศิลป์ของที่เนี่ยเรียกได้ว่าเข้มข้นมากๆเลย เพราะว่าแบบจะมีวิชาแปลกๆเยอะอย่างเช่นวิชาประวัติวรรณคดีใช่ไหม ใช่วิชาพันธุ์พืชยากๆทั้งนั้นแล้วก็สายศิลป์ก็สนิทรักกันดีมีเชียร์โต้สนุกค่ะ
ก็เรียกได้ว่าสายศิลป์โรงเรียนเราเนี่ยนะคะ รักกันแน่นแฟ้นนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยแน่นมากจริงๆ
ก็ไม่แพ้กันเลยนะคะ
ใช่แล้วนะคะก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
แป๊บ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 
อะไร อะไร
โอ้โห
ใจเย็นๆก่อน รู้แล้ว รู้แล้วว่าทำไมถึงคึกขนาดนี้
ทำไม
นี่มันบูธชมรมของโรงเรียนเราเลยนะเว้ยสุดยอดมากอ่ะเนี่ยพวกเราเข้าไปแจมด้วยดีกว่า
ไปสิมามามา
ได้ไงอ่ะ
นู่นนู่นนู่น
โอ้ยเมื่อกี้เล่นกิจกรรมมันเหนื่อยมาก
ใช่
ตอนนี้เริ่มหิวเริ่มหิวมากๆเลยอะ
ตอนนี้เริ่มหิว หิวเพราะอะไรรู้ป่ะ
ทำไมอะ
ตอนนี้ได้กลิ่นอาหารเว้ยหอมมากได้กลิ่นปะ
ใช่ได้กลิ่น
ตามกลิ่นเร็ว
ไม่ใช่หมา
อ้าวโอเค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวตามให้
อ่ะไปเลย
ไปเดินเดินไปดูก่อน
มาเดี๋ยวหอมมากอ่ะ
ได้ข่าวมาแว่วๆเหมือนกันว่าเขาจะมีเป็นบูธสักบูธหนึ่งเนี่ยที่ทำอาหารให้
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
อ๋อ
บูธของกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ
ใช่แล้วท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ตรงนี้แล้วบูธของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ มีหลายประเทศเลยอะประเทศไหนก่อนดีอะ
นี่อยากกินไส้กรอกเยอรมันก็ต้องไปบูธของประเทศเยอรมัน
ไปดีกว่า
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้นี่อะไรเอ่ย
หน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะ
วันนี้ก็จะมีไส้กรอกแล้วก็มันบดครับ
โอ้ใกล้หมดแล้วนะคะเนี่ย
ไส้กรอกนี่ import จากเยอรมันเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับไส้กรอกจากเยอรมันเลย
เหมือน
ถ้าอย่างนั้น
แดนเยอรมัน
ถ้าอย่างนั้นขอชิมสักชิ้นหนึ่งได้ไหมคะ
มามาเดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อนพี่สานะคะ เดี๋ยวป้อนก่อนเลย
ท่านผู้ชมหิวแล้วนะ
import มาเลยชิมบ้างชิมบ้าง
อืมอร่อยมาก เป็นไง เป็นไง เป็นไง
หูย Amazing ค่ะ อูมามิ
รสชาติดีมาก อย่าลืมนะคะ งาน Open House Triam Udom Suksa จัดขึ้น สอง วัน คือในวันนี้และวันพรุ่งนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครพลาดโอกาสงานในวันนี้ไป ก็สามารถมาเยี่ยมชมได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
และตอนนี้พวกเราทั้ง สี่ คนต้องขอลาไปก่อนค่ะ
ครับผม
จะขอไปเที่ยวกันต่อนะคะ ส่วนท่านผู้ชมถ้าอยากรู้ว่างานของเราสนุกแค่ไหนก็ต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะ
ใช่ครับผม
นี่เลย
มากันเลยครับ กับงาน Open House Triam Udom Suksa ของเฮามีมือนี่กับมืออื่นนำเป้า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 มาเด้อไปเลย
ก็มาแล้วมันก็ตื่นเต้นดีครับแต่ว่าเหมือนคนมันเยอะแต่มันก็ร้อนแต่ว่าเหมือนแบบมันรู้สึกสนุกอะครับมันไม่ได้รู้สึกแบบอยากกลับอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกเป็นส่วนส่วนส่วนหนึ่งกับส่วนเดียวกับโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากติดที่นี่มากๆเลยครับ
ก็ชอบงานบูมมากเลยของที่เนี่ยค่ะ ดูรักกันแล้วก็ดูไม่แบ่งกันไม่แบ่งชนชั้นอะไรกันเลย
ก็ก็เมื่อกี้จากที่ได้เห็นพี่เขาบูมกันมาก็แบบรู้สึกว่ามันอบอุ่นมากเลยรู้สึกว่าพี่เขาแบบเป็นพี่น้องกันจริง ๆ แล้วก็แบบทำให้รู้สึกแบบอยากติดโรงเรียนนี้มาก แต่ก็ไม่รู้จะติดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับพี่เวลาถามอะไรพี่เขาก็แบบให้คำตอบแบบดีมากเลยแบบรู้หมดเลย รู้แนวแล้วแบบมีการแนะนำอะไรก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
ก็รู้สึกว่ามีคนเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่เข้าใจอะไรก็ถามพี่เขาได้ พี่ก็แนะนำทุกอย่างแล้วก็บอกกิจกรรมที่แบบมาช่วงแรก ๆ แล้วก็ของที่แบบ ที่เราไม่เข้าใจก็ถามพี่เขาแบบ พี่เขาเคลียร์ค่ะ พูดแล้วเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย พี่บอกว่าถ้าเตรียมตัวตอนนี้ก็ยังทันค่ะเขานะคะ
อย่าคิดเยอะ มาเถอะ